สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับมิสการและทีมงาน Agentplus ค่ะสำหรับ Property Tour วันนี้นะคะ การไม่ได้พามาดูบ้านหรูเหมือนเดิมค่ะ วันนี้กันตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าได้ออกนอกสถานที่นะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆมาดู Restaurant Pool Lounge นะคะ ที่ถือว่าเป็นหนึ่งร้านนะคะ ที่สวยมากๆ สวยที่สุดในพัทยาเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะการนะคะอยู่ที่ทุ่งกลมตาลหมันพัทยาค่ะวันนี้นะคะการอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ มาดูไลฟ์สดแบบเรียวๆไปเลยกับการนะคะ วันนี้การอยู่ในพื้นที่พัทยาทุ่งกลมตาลหมันค่ะ เป็นส่วนที่เรียกว่าสภาพแวดล้อมนะคะ เป็นธรรมชาติเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของครอบครัวค่ะ พื้นที่พัทยานะคะ ถ้าเราอยู่ฝั่งทะเลใช่ไหมคะ ร้านอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาคารเล็กๆนะคะ หรือว่าเป็นห้องแถวนะคะ แล้วก็จะค่อนข้างเล็กค่ะ แต่ถ้าเราอยู่ฝั่งที่เราเรียกว่าฝั่ง dark side นะคะ ฝั่งนี้นะคะ dark side ก็คือฝั่งที่เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ แล้วก็เป็นฝั่งที่เรียกว่าฝั่งเขานะคะ ก็คือข้ามถนนสุขุมวิทมานะคะ จากตัวเมืองพัทยามาถึงร้านอาหารนี้นะคะ ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ แต่โซนนี้จะเป็นโซนที่เหมาะกับการอยู่อาศัยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ สภาพแวดล้อมนะคะ มันเงียบสงบมากอย่างจุดที่การยืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือลานจอดรถด้านหน้าของร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารร้านนี้นะคะ มีที่จอดรถด้านนี้นะคะ ได้ถึง ยี่สิบถึงสี่สิบ คันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วโซนจอดรถจะมีสองโซนนะคะ แต่มีจุดขายเยอะมากทำให้ต้องพาเพื่อนๆมาวิวด้วยตัวเองค่ะ วันแรกนะคะที่การเดินเข้ามาในร้านเนี่ยจริงๆแล้วกันเคยเป็นลูกค้าร้านนี้นะคะ แต่วันนี้ร้านนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างที่ปิดตัวลงนะคะ แล้วก็หาเจ้าของใหม่เพื่อมาดำเนินกิจการต่อนะคะ คนพัทยาส่วนใหญ่จะรู้จักร้านเมตี้สเป็นอย่างดีนะคะ แต่ข้อดีข้อหนึ่งเลยก็คือว่าทำเลของที่นี่เนี่ยนะคะ มีความร่มรื่น มีความเขียวนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยกันจะต้องให้เพื่อนๆดูจริงๆค่ะว่านอกจากสวนนะคะ ต้นไม้ที่เขียวนะคะ ล้อมรอบไปด้วยต้นสักนะคะ ก็ยังมีลำธารค่ะไหลผ่านนะคะ ร้านอาหารร้านนี้นะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ หนึ่งจุดเจ็ด ไร่ค่ะ แต่เป็น หนึ่งจุดเจ็ด ไร่ที่เขียวขจีไปหมดแบบนี้เลยนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะมีลำธารนะคะ ซึ่งเป็นคลองลำรางสาธารณะไหลผ่านที่ร้านด้วยค่ะ แล้วด้านหน้านะคะ ความรู้สึกที่เข้ามาเลยก็คือเหมือนเราเข้ามาที่รีสอร์ทค่ะ การเคยถามเจ้าของบ้านนะคะ เจ้าของร้านนะคะว่าตั้งใจจะทำยังไงทำไมถึงทำออกมาร่มรื่นแล้วก็สวยงาม แล้วก็ให้ความรู้สึกที่มันเหมือนบ้านเหมือนรีสอร์ทเหมือนสปามากกว่าที่จะเป็นร้านอาหาร เจ้าของให้คำตอบว่าที่แรกเลยนะคะ ก็ตั้งใจที่จะทำร้านอาหาร แล้วก็ตั้งใจที่จะสามารถที่จะเป็นบ้านนะคะอยู่ด้วยได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เลยทำออกมาเป็นแนวนี้ค่ะ นี่เดินเข้ามานะคะ โถงต้อนรับนะคะ อันนี้จะเป็นตัวร้านอาหารนะคะ โถงต้อนรับเข้ามาค่ะ ก็จะมีพื้นที่สำหรับนั่งพักรอนะคะ เมื่อเข้ามาถึงตัวร้านนะคะ สิ่งแรกที่เห็นเลยนี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือสระว่ายน้ำกลางแจ้งค่ะ แล้วก็เป็นสระที่ใหญ่มากนะคะ ใหญ่เพียงพอที่จะจัดอีเวนต์ต่างๆนะคะทำ pool party ได้ค่ะ ร้านอาหารขนาด หนึ่งจุดเจ็ด ไร่บนพื้นที่ปลูกนะคะ แต่ยังมีพื้นที่ว่างเหลือเยอะมากนะคะ ตัวอาคารมีขนาด หนึ่งพัน กว่าไร่ค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ สระว่ายน้ำตรงนี้เนี่ย ถ้าตรงนี้นะคะ เพื่อนๆอยากจะตั้งโต๊ะนะคะ เมื่อก่อนตอนที่เขายังเปิดร้านอยู่ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ outdoor แล้วก็จะมีพื้นที่ด้านในนะคะ เป็นพื้นที่เอ่อร้านอาหารอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่ง ถือว่าเป็นขนาดที่ใหญ่มากนะคะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ สามารถรองรับแขกได้ถึงร้อยกว่าท่านค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะสามารถตั้งโต๊ะนะคะเอ่อ dining set ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้พื้นที่ outdoor ตรงนี้ก็ยังเชื่อมต่อไปเป็นพื้นที่ outdoor ได้ด้วยนะคะ เหมาะกับครอบครัวนะคะที่มีเด็กอยากจะวิ่งเล่นผู้ใหญ่นั่งทานข้าวตรงนี้นะคะ เด็กๆสามารถวิ่งเล่นในสวนนะคะ มีกิจกรรมตรงนี้ก็ถือว่าเป็น playground นะคะสำหรับเด็กๆได้ ถ้าวันนี้ตรงนี้อยากจะตั้งนะคะ เป็นพวกเซตเอ่อเครื่องเล่นต่างๆนะคะ เพื่อให้เด็กมาเล่นกิจกรรมในระหว่างที่รอผู้ใหญ่ทานข้าว ตรงนี้ก็ตอบโจทย์สามารถทำได้ค่ะ กลับมาในพื้นที่ของตัวอาคารนะคะ ด้านนี้นะคะ สามารถที่จะนั่งนะคะเป็นต่างระดับค่ะ ด้านบนนะคะ ก็สามารถที่จะตั้งโต๊ะกินข้าวนะคะ ได้อีกนะคะ ซึ่งทั้งหมดพื้นที่ตรงนี้นะคะ รับแขกได้หลักร้อยทีเดียวค่ะ ขออนุญาตเก็บใหม่ค่ะ <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวกันจะพาเดินดู ตรงนี้นะคะสระว่ายน้ำเนี่ยตรงนี้สามารถที่จะจัดกิจกรรมได้นะคะ อย่างเช่น ถ้าวันนี้นะคะอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นเอ่อ นั่งโต๊ะอาหารนะคะ ด้านนี้สามารถตั้งโต๊ะอาหารได้ยาวตลอดแนวนะคะ แต่ถ้าไม่ตั้งโต๊ะอาหารนะคะ ก็สามารถที่จะทำเป็นเอ่อพื้นที่นั่งเป็น bean bag นะคะ นั่งตรงนี้ได้เลยเป็นโต๊ะเตี้ยนะคะ นั่งแบบนี้แล้วก็สามารถที่จะเอ่อพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้เป็นลานกิจกรรมสำหรับครอบครัวได้ค่ะ ใครก็ตามนะคะที่ชอบเล่นโยคะนะคะ หรือว่าทำพิลาทิส หรือว่าออกมาใช้ลานตรงนี้สำหรับออกกำลังกายตอนเช้านะคะ หรือว่าถ้าวันนี้ทำร้านอาหารทำ wellness ทำสปานะคะ ที่นี่สามารถมีพื้นที่ที่จะให้ลูกค้านะคะ มาทำกิจกรรมอย่างเช่นทำโยคะได้นะคะ แล้วมันร่มมากค่ะ ตอนนี้ก็คือการยืนอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นน้ำค่ะ ข้อดีก็คือ ตรงนี้จะติดกับอ่างเก็บน้ำนะคะ ร้านอาหารร้านนี้ติดกับอ่างเก็บน้ำพ้นแนวของต้นไม้ต้นไผ่ตรงเขียวๆข้างหลังกันไป ก็คืออ่างเก็บน้ำสาธารณะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะเห็นวิวอ่างนะคะ ถ้าเราเอ่อต้นไม้ตรงนี้เราตัดลงนะคะ เราจะสามารถ take view อ่างเก็บน้ำได้เลย ที่ดินที่อยู่ในพัทยา เฉพาะราคาที่ดินติดอ่างตอนนี้ไร่หนึ่งเริ่มต้น สี่สิบ ล้านขึ้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ที่ดินตรงนี้ราคารวมเอ่อร้านอาหารแล้วนะคะ ที่ดิน หนึ่งจุดเจ็ด ไร่ ราคารวมกันกับตัวร้านอาหาร หนึ่งพัน กว่าตารางเมตร เปิดราคามานะคะ ไม่ถึง ห้าสิบ ล้านค่ะ เฉพาะค่าที่ดินยังไม่ได้เลยนะคะ แต่ลูกค้าเอ่อคือเจ้าของเนี่ยเขามีความรักในสถานที่นี้นะคะ แล้วก็ทำมาอย่างตั้งใจ แต่วันนี้นะคะก็คือมีการย้ายถิ่นฐานไม่อยู่พัทยาแล้วจะต้องย้ายที่นะคะ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องตัดใจขายค่ะ เพราะฉะนั้นการก็อยากเพื่อนๆมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าร้านอาหารร้านนี้มันสวยสวยจริงๆ สวยขนาดไหน และถ้าวันนี้ไม่ทำเป็นร้านอาหารทำอะไรได้บ้างอ่ะตามกันมาดูด้านนี้เลยค่ะ นี่ด้านนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นบาร์น้ำนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นเอ่อบาร์เสิร์ฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะคะ เป็น entertainment ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นที่นั่งนะคะ อีกโซนหนึ่งค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ยังมีอยู่ครบนะคะ เจ้าของเก็บเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ยังมี outdoor shower นะคะสำหรับแขกที่เอ่อเล่นน้ำแล้วนะคะ แล้วก็อยากที่จะเอ่ออาบน้ำตรงนี้ก็มีพื้นที่ outdoor shower ให้ด้วยนะคะ พื้นที่ร้านอาหารนะคะ มีครัวที่เป็นครัวนะคะสำหรับประกอบอาหารและมีเคาน์เตอร์บาร์น้ำนะคะสำหรับเสิร์ฟ ยังมีห้องประชุมค่ะ มีห้องอีเวนต์นะคะ แล้วก็สามารถจองห้องเป็นห้องจัดเลี้ยง สามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้ หรือถ้าวันนี้เพื่อนๆกำลังมองหา wellness นะคะ หรือจะทำสปานะคะ แล้วก็มีร้านอาหารเสิร์ฟลูกค้าเป็นคาเฟ่ได้ด้วย การเชื่อว่าที่เนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่จะต้องดูเพราะว่า จุดที่ยืนอยู่ตรงนี้คือธรรมชาติมันเสียงน้ำเสียงลมเสียงเอ่อ เสียงของธรรมชาติอะก็คือมีเสียงนกนะคะ เนี่ยเสียงลมแล้วก็ต้นไม้ตรงนี้คือเขียวมากและลมแรงมากค่ะ อยากให้มาดูนะวันนี้กันอยู่ตรงนี้กันรู้สึกว่าเออถ้าวันนี้มีเงินและซื้อได้ตัวกันเองยังอยากซื้อเก็บเลยนะที่แปลงเนี้ย เอาเป็นว่าเฉพาะที่เนี่ย ซื้อไม่ได้แล้วนะคะไร่หนึ่งแถวนี้คือ สี่สิบ ล้านอัพนะคะ เจ้าของเปิดราคามาเกือบสองไร่ในราคาไม่ถึง ห้าสิบ ล้านพร้อมร้านอาหารนี่คือ เชื่อว่าเป็นการตัดใจขายนะคะอ่ะเดี๋ยวตามกันมาดูค่ะอย่างที่เห็นนะคะ ข้างบนจะมีห้องนอนนะคะอีกสามห้องค่ะ ห้องนอนด้านบนนะคะ จะเป็นห้องนอนพร้อมห้องน้ำในตัวค่ะ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้เป็นออฟฟิศหรือห้องประชุมนะคะ ห้องจัดเลี้ยง หรือถ้าวันนี้จะทำสปานะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็มีห้องนะคะที่เป็นห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราใช้จัดเก็บเฟอร์นิเจอร์อยู่อย่างนี้นะคะ ก็คือว่าตรงนี้เนี่ยเราเก็บเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะคะ การขายครั้งนี้ขายให้พร้อมเฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์ครัว ร้านอาหารแพงอะไรมา เดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นเอเจนต์เนี่ยนะคะ แต่ละวันเนี่ยเราดู property นะ property tour ของมิสการนี่จะต้องมีหลักพันตารางเมตรขึ้นนะคะ ราคาต้องมี ห้าสิบ ล้านขึ้น สวัสดีค่ะ อ่ะตรงนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำรวมเป็นห้องน้ำสาธารณะนะคะ ไม่ใช่ห้องน้ำสาธารณะขอโทษค่ะ เป็นห้องน้ำใช้รวมกันอ่ะด้านนี้นะคะก็คือจะมีห้องน้ำให้นะคะ เป็นห้องน้ำรวมค่ะ แล้วก็จะมีด้านในนะคะ เป็นห้องน้ำแยกหญิงชายอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งทำมานะคะไว้อย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มีห้องน้ำรับแขกนะคะ อย่างน้อย หก ห้องอยู่ในนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ห้องน้ำสำหรับแขกนะคะ ตรงนี้มีเป็นสัดส่วนเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของครัวนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกัน อ่าล็อกอยู่นะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นครัวนะคะ ซึ่ง ครัวตรงนี้จะเป็นครัวอุตสาหกรรมนะคะ เป็นครัวสแตนเลสมาตรฐานโรงแรมนะคะ แล้วก็มีพร้อมใช้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นครัวฝรั่งครัวยุโรปด้วยอ่ะวันนี้ตรงนี้ล็อกอยู่นะคะ แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าที่นี่นะคะ พร้อมที่จะ operate ให้อุปกรณ์ให้ทุกอย่างค่ะ มีพื้นที่จัดเก็บนะคะ ในเรื่องของสต็อกมี ป้อมยามให้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะที่เราพามาดูเนี่ยเป็นเพราะว่าเราอยากที่จะให้ลูกค้านะคะ เห็นถึงบรรยากาศสภาพแวดล้อมจริงนะคะของหน้างานค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ตรงที่การยืนอยู่นี่คือตรงสระว่ายน้ำเนี่ย ถ้าวันนี้อยากจะเปลี่ยน ร้านอาหารนี้เป็นบ้านเนี่ยทำได้นะคะ แล้วสามารถที่จะใช้ด้านบนเนี่ยเป็นห้องนอนได้เลย ตอนนี้มันพร้อมแล้ว แต่ด้านล่างเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นพื้นที่ entertain ที่ใหญ่มากนะ เพราะว่าบ้านมันจะเป็นบ้านที่ไซส์ใหญ่มาก แล้วบ้าน หนึ่งจุดเจ็ด ไร่เนี่ยกันเชื่อว่าไม่ได้หาได้ง่าย ๆนะคะ แล้ววันนี้เลยนะคะ ถ้าใครก็ตามนะคะกำลังมองหาบ้านริมน้ำโจทย์หนึ่งที่เอเจนต์จะได้ตลอดก็คือบ้านริมอ่างเก็บน้ำนะคะ ในราคาที่ดินเกือบสองไร่ไปถึงห้าสิบล้านพร้อมบ้านเลยนะคะ กันเชื่อว่าหาไม่ได้แน่นอนค่ะในพัทยา เพราะว่าปัจจุบันที่ดินติดอ่างเก็บน้ำนะคะ ราคาไปถึงไร่ละสี่สิบล้านบวกๆกันหมดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครก็ตามถ้าอยากจะได้บ้านนะคะ ติดอ่างเก็บน้ำอยากจะได้ร้านอาหารนะคะ หรือว่าอยากจะทำสปาทำ wellness นะคะ ร้านนี้คือตอบโจทย์ค่ะ พื้นที่นะคะเกือบสองไร่ มีสิ่งปลูกสร้างนะคะ หนึ่งพัน กว่าตารางเมตรค่ะ ราคาไม่แตะห้าสิบล้านนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ พร้อมอุปกรณ์นะคะ พร้อม operate เป็นร้านอาหารได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ดูไลฟ์นี้แล้วอยากที่จะเข้ามาเยี่ยมชม property นี้นะคะ ทักมิสการและทีมงาน Agentplus ได้ที่ Line at Agentplus ค่ะ ทำเลนี้นะคะถือว่าเป็นทำเลที่กำลังบูมมากรอบๆมีโครงการจัดสรรขึ้นมามากกว่า ยี่สิบ โครงการนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นโครงการหรูในสเกล สิบถึงสี่สิบ ล้านทั้งนั้นค่ะ ลูกค้านะคะในบริเวณนี้เป็นกลุ่มลูกค้าที่มีฐานะมีเงินนะคะกำลังซื้อสูงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณกำลังคิดจะเปิดธุรกิจ อยากที่จะได้ร้านอาหารพร้อมใช้พร้อมเสิร์ฟนะคะ หรือว่าอยากจะได้ wellness หรือสปาทักทีมงาน Agent Plus เข้ามาได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ